สวัสดีค่ะแอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อซื้อซื้อนะคะพบกับแอนนี่อีกเช่นเคยนะคะแอนนี่อยู่ที่นะคะตำบลบางสะพานนะคะอำเภอบางสะพานตำบลพงประสาท วันนี้แอนนี่มีที่ดินหนึ่งแปลงนะคะที่เป็นแปลงน่าสนใจนะคะจะเห็นว่าด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะแบบนี้เลยค่ะเป็นถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแอนนี่จะพาดูว่าทางลงก็ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะคะเป็นถนนสาธารณะอันนี้ให้ดูว่า มันติดกับถนนสาธารณะยาวแบบนี้นะคะทางลงที่ดิน อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไปกัน ค่ะหลังจากที่เราเข้าจากทางหลักมานะคะทางนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะไปจนถึงที่ดินเลยค่ะตามแอนนี่มาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินแปลงที่เราจะนำเสนอ ในวันนี้นะคะพี่ทัศน์สวัสดีค่ะ พี่ทัศน์คะเดี๋ยวน้องถามหน่อยว่าที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
ทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมครับ5 ไร่ครับผม
5 ไร่นะ 5 ไร่ตรงนี้เป็นโฉนด
ใช่ โฉนดครับนสสี่
เป็นนส.4นะแล้วที่ดินแปลงนี้ช่วยบอกกับท่านผู้ชมทีว่าตั้งอยู่ที่
ใช่ อยู่ ตั้งอยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ตำบล
<laughs> เดี๋ยว ให้พี่เขาจูนแป๊บหนึ่ง
เออใช่
ตั้งอยู่ที่ไหน
ตำบลพงประสาทครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบครับผม
จังหวัดประจวบนะคะตรงนี้เขาเรียกว่า
ใช่ครับ หาดสวนหลวงครับ
หาดสวนหลวงนะคะ
เป็นพื้นที่หาดส่วนตัวครับตรงนี้
อันนี้จะทวนให้อีกรอบนึงที่ดินแปลงนี้นะคะ5 ไร่ตั้งอยู่ที่ตำบลพงประสาทนะคะอำเภอบางสะพานนะคะหาดสวนหลวงนะคะ ตรงนี้พื้นที่เป็นโฉนดทั้งหมดนะคะแล้วก็ไฟฟ้าเข้าถึง
เข้าถึงครับ
มีเพื่อนบ้านนะคะ โดยรอบของที่ดินแปลงนี้ก็คือพี่ทัศน์ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะใช่ไหมคะ
สาธารณะครับ
แล้วอ้อมยาวไปจนถึงหาดเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัดลงหาด
ตัดลงหาดนะตอนนี้พื้นที่ตรงนี้คือทำสวนมะพร้าวอยู่
ใช่ ถูกครับ
นะคะบอกผู้ชมสิว่าราคาขายของที่ดินแปลงนี้ต่อไร่เท่าไหร่
ไร่ละ4.5 ล้านครับ
ไร่ละ4.5 ล้านนะ
ไร่4.5 ล้าน
ถามว่าแพงไหมไม่แพงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดถนนสาธารณะแล้วก็มีชายหาดนะคะสามารถเดินไปยังชายหาดได้ตรงนี้ตอนนี้เขาทำสวนมะพร้าวอยู่นะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเหมาะกับทำธุรกิจได้ด้วยเพราะตรงนี้มันเป็นชายหาดนะสามารถที่จะทำพูลวิลล่า
ได้ครับ
บ้านพักตากอากาศ
ใช่ครับ
นะคะ สบายๆเดี๋ยวเราดูพื้นที่โดยรอบกันว่า มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ก็ได้ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมจากพี่ทัศน์นะ พี่ทัศน์บอกว่าต่อไปโรงแรมอะไรนะพี่
คอลั่นครับคอลั่น
โรงแรมคอลัน เขาจะทำสนามไดกอล์ฟใช่ไหม
พื้นที่ใกล้เคียง
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็ว่าได้เนาะ สามารถทำธุรกิจได้ เดี๋ยวเราจะลองเดินเดินเดินไปหรือไม่ก็เราขับรถไปก็ได้เนาะ
ได้
เพื่อจะไปดู ด้านข้างที่ลงหาดว่าเป็นยังไง อันนี้กำลังพาไปทางถนนสาธารณะที่อยู่ล้อมรอบกับที่ของเรานะคะ อันนี้พาไปดูว่าอันเนี้ยด้านขวามือนี่คือที่แปลงของเราที่เรารีวิวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถนนนะที่อยู่ล้อมที่ของเราเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยสุดขอบที่ของด้านนี้นะ ก็จะเลี้ยวขวาลงไป ที่ชายทะเลค่ะ แปลงซ้ายมือนี่เป็นรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้คือรีสอร์ทที่กำลังจะทำเป็นสนามกอล์ฟสนามไดกอล์ฟนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นถนนสาธารณะยาวไปเลยค่ะ จนจดแนวหาดนะคะ เจออุปสรรคนิดหน่อยเพราะว่า รถของพี่ทัศน์จอดบังเราอยู่ หาตัวกันหน่อยว่ากันอยู่ไหน งานเข้าแล้ว กะจะขับรถพาไปเพราะว่าแดดร้อนเปรี้ยง เอารถมาจอดบังพี่ทัศน์หายไปไหน พี่ทัศน์ ไม่เป็นไร งั้นอันนี้พาดูข้อมูลที่ควรจะต้องรู้ก่อน ตรงนี้ที่อันนี้บอกว่าตรงนี้นะคะ5 ไร่ ไร่ละ4.5 ล้านนะ แล้วดูแนวเสานี้ เพื่อนๆท่านผู้ชมดูแนวเสานี้ตรงนี้2 ไร่ซึ่งหน้าแปลงของเขาอะติดกับชายหาดเลยนะ ตรงนี้เขาขายอยู่ที่ไร่ละ12 ล้านบาท ฟังไม่ผิดค่ะ ไร่ละ12 ล้านบาท แต่ว่าห่างกันแค่ขาก้าวไปแค่นั้น แค่เอาขา12 ล้าน4 ล้าน 5 12 ล้าน4 ล้าน 5ของเราแค่4 ล้าน 5น่าสนใจไหมคะ แล้วมันก็เดินลงหาดได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าของแปลงนี้ที่12 ล้านเนี่ยหน้าเขาอะ หน้าที่ดินเขาติดหาดเลยนะ เพราะฉะนั้นราคาเบาๆตรงนี้4 ล้าน 5ไร่ละ4 ล้าน 5นะ เราก็สามารถเดินลงหาดได้เหมือนกันเนาะ หาพี่ทัศน์อยู่ พี่ทัศน์คะ อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น นางเดินเล่นอยู่ สักครู่นะคะ เดี๋ยวนี้พาเดินไปดูแล้วกัน ไม่รอละ ปล่อยให้นางเดินเล่นไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตรงนั้นน่ะ มันติดหน้าหาดมันสวยขนาดไหน4.5 ล้านตรงนี้นะคะ ไร่ละ4.5 ล้านตรงนี้นะ เดินไปชายหาดนิดเดียว แล้วก็ถนนสาธารณะล้อมรอบที่เลยนะ มีถนนสาธารณะล้อมรอบๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็เดินไปหน้าหาด ตามมาเลยจ้า เขามาละเขามาละ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่ง พี่ทัศน์คะ เชิญทางนี้แล้วค่ะ พานี่เดินไปดูหน่อยว่าหน้าหาดจากตรงนี้ไปเนี่ย มันใกล้แค่ไหนไอ้4.5 ล้านของเราเนี่ย ค่ะ เมื่อกี้แอนนี่บอกกับลูกค้าไปว่าแปลงด้านหน้าที่ติดทะเลเนี่ยราคาของเขาตั้ง 12 ล้านต่อไร่ ของเราเนี่ยแค่เอาขาข้ามมา 12 ล้าน 4.5 ล้าน
ครับผม
<laughs> แบบนั้นเลยอ่ะปะพี่ทัศน์ผ่านเดิน
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นทางสาธารณะเนาะ อันนี้นะ อันนี้ชายทะเลของเรานะ พี่ทัศน์เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูความสวยงาม นี่ ให้ท่านผู้ชมดูความสวยงามของทะเลนิดหน่อยนะ เนี่ยสวยมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นทางสาธารณะเดินเข้ามายังชายทะเลได้เลยนะ ตรงนี้ราคาเบาๆไร่ละ4.5 ล้านที่อันนี้พามาดูชายหาดที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะ ฝั่งซ้ายมือนี่คือรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นสนามไดกอล์ฟนะคะ อันนี้ข้อมูลแน่นอนนะพี่ทัศน์เนาะฝั่งนี้นะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ชื่อรีสอร์ทอะไรนะ
คอลันครับ
รีสอร์ทคอลันจะเปิดเป็นสนามไดกอล์ฟเพราะฉะนั้นที่ดินของเรานะคะ จะติดสนามไดกอล์ฟนะคะ อันนี้เราจะเห็นนักท่องเที่ยวอ่ะเขาก็มาเที่ยวกันนะ
นะครับธรรมชาติครับหาหอยเสียบครับ
ตรงนี้มีหอยเสียบใช่ไหม
ใช่ครับนี่
โอเค
เกาะทะลุครับ
ทะลุไปไหนพี่
ทะลุไปนู่นครับ
<laughs> โอเค
อันนั้น อันนั้นเกาะ หาดแม่ลำพึงครับเกาะแม่ลำพึง
ลำพึงและลำพันด้วยไหมคะ
ลำพันก็เพ้อถึงเธอครับ
<laughs> โดนกันไปค่ะ <laughs> นะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็เพื่อความบันเทิงนะคะแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมคือ อันนี้จะบอกว่าแปลงนี้มันน่าสนใจนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะบอกกับพี่ทัศน์ว่าที่ดินแปลงนี้น่ะถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยหรือว่าสนใจเนี่ยสามารถที่จะต่อรองราคาบ้างได้ไหมคะ
จะบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่ครับ ได้ครับผมได้ครับ
ได้นะพี่ทัศน์บอกว่าสามารถต่อรองราคาได้นะคะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับที่ดินดีๆวิวสวยๆแบบนี้นะคะอยู่ที่ตำบล <laughs> อยู่ที่ตำบลพงประสาทนะคะอำเภอบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซอยสวนหลวงของเรานี่เองหรือว่าหาดสวนหลวงนะคะตรงนี้ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่ทัศน์แต่เพียงเท่านี้แล้วก็แอนนี่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะซื้อขายที่ดินกับแอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อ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 ขายกับเจ้าของโดยตรงโดยไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณีใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ถูกต้องครับ
โอเคสำหรับวันนี้แอนนี่ลาไปก่อนนะคะฝากไว้กับที่ดินแปลงสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยจ้า